อร่อย อร่อยมาก ปลามั่งอ่ะ ปลามั่งลูก ปลามั้ง อร่อยไหม อร่อยจังวู้อ่ะ ปลาเด็ดเดียวครับ กินข้าวกับปลานิลแดดเดียวครับผม ร้อยจังวู้กับ ข้าวเปล่ากันครับ กินข้าวเปล่า อ่ะปลา จับเป็นก้อนไหมจับเป็นก้อนไหมปลาก้อน โอ้ ครับ เหนื่อยจังเลยครับเพิ่งตื่นมาครับ หลับไปครับไปขี่จักรยานมาหลับ ไปขี่จักรยานมาหลับครับ ตื่นมาหิวมากครับ หิวฉุด หิวฉุดเลยครับ ตื่นมาหิวฉุดๆครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยมากครับ อร่อยจังหู้เลย โอ้หิวอ่ะ ปลาหน่อยปลา ปลา แก้มโอ เค อิ่มมากครับ